เรโทร
โอเค ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ map
Roblox Studio แบบเรโทร
Retro Studio ครับ แล้วก็
คือแบบเรโทร Roblox
ผมรู้สึกว่าเป็นแบบที่ดีมากๆเหตุผลที่ผมต้องมาพากย์แยกอย่างนี้ว่าเหตุผลง่ายครับ
เกมดีมาก
เสียฟ้าผ่ากบ
เกมมันทำได้ดีมาก ผม survival ด้วย ผมรอดด้วยรอดแค่
โอ้ผมรอดเลย แล้วนึง respawn ก่อนเห็นหลอดเลือดมันบักอะ
ผมยังสร้างสรรค์อยู่อาจจะ มันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว แต่เกมมันทำดี แม้ตัวละครผมจะไม่เหมือนเดิมก็เถอะเพราะผมแต่งใหม่นะ นี่ตัวละครใหม่ผม เท่ไหมห้องแบบใหม่สกายทาวเวอร์ผมไม่รู้จักเลยเนี่ย
แล้วก็
แบบเนี่ยตัวละครผมเท่ไหม
นี่ตัวละครผมมันอาจจะบอกบ้างนะแล้วก็
เรียว
คือดูข้างหลังก็แบบมัน อะไร
เซสกี้ข้างหลังแบบ
หน้าแบบ ก็ใช้โมเดลผู้หญิงแล้วเสื้อมันต้อง บิดตามอะแล้วแบบ ดูดิ อูอีอา
ผม
โอเควันนี้
เรียกว่าเกมนี้ for damage
อันตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าไฟว่าอะไรแต่คือสูงก่อน
ผมรู้สึกว่า
ขอทดสอบ falling damage หน่อยแล้วกันอยากรู้ว่ามันมีไหม
ลองเริ่ม for damage หน่อย
มีด้วย
มี
<laughs> ก็เอาง่ายๆมันเด็กสูงแบบนี้ผมจะได้รู้ไงว่าตอนตกลงมาผมสามารถดีได้ไหม
เกมดีนะ เอ๊ะ
โอเคสึนามิต้องไปที่สูง
แล้วดูดิครับคุณผู้ชมดูเกมดิถ้ากระโดดเหมือนแบบนึกถึงสมัยกระโดดดิ
ไงสึนามิ ผมยังไม่เห็น ตอนนี้
เกมนี้ความจริงอะเล่นไม่สนุก
ความจริง คือผมควรเห็นแล้วแต่ตัวละครผมยังแต่ตอนผมเล่นจริงผมยังไม่เห็น
พูดแต่เกมดีจริงแล้วผมอาจจะหยุดไปบ้างผมไม่มีขนม
ก็นั่นแหละ
นะ
ไปสึนามิ
นี่สึนามิ
อู้สึนามิ
โย่สึนามิเราต้องขึ้นไปจุดที่สูงไป เดิน
โอเคขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อ
เห็นไหมเกม
แหลกชิปเปกเลยใครโดน
แบบเรโทรที่ผมชอบมากๆ
พัดวะ
ผมชอบบรรยากาศมัน
ก็ว่าอยู่ทำไมแหลก
ดูบรรยากาศมันสิ
รอแล้วมั้งอยู่บนอยู่ข้างบน
ผมตายอ่ะผมตายที่
แอะ
fall damage
แอะ ดับขี่เลย
มันจะบั๊กหน่อยนะ เพราะเป็นสมัยก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ ชอบ เลย
Ghost Tower
ดูแอนิเมชันกระโดดดีๆเกินปัจจุบันอีก
แล้วก็ ผมรู้สึกว่าเกมที่ดีเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผม จะลอง
แอนิเมชันปีนไม่ได้แบบเราบอกมันนะ
ถ้าจะได้น่าไปเล่นโกกาเล่นในแบบเดียวเอ้ย
มันจะปีนมาต่อเมื่อเราเดินหน้า อันนี้มันจะปีนได้แบบ
ทำไมท่าปีมันเหมือนเต้นเลยวะ
แล้วก็ ชอบนะ
เออ โอเค ต่อไป Sub Center Central
อ๋อผมรู้แล้วมันน่า
แบบชายหาด เพื่อจำได้ มาวันนี้เราจะโดนอะไรบ้าง
มันเลยใช้ที่
เอ้ย รีบขึ้นปีบันไดทำไม
ก็เลยโฟนเก็ต
ขึ้นไปด้วยปี
ซีเรโทที่เขาจิ้มมา น่าคิดว่าเขาน่าถ่ายทำในแบบนี้แหละ
พอติด <laughs> โอเค ก็ใครเล่นแบบนี้ก็ระวังด้วย แบบดีเกิน จำลองดีเกินแล้วอีกอะ
แต่ผมพูดเลยแบบดีจริงแบบนี้
อ๋อมีคนด่ากันด้วยแต่ผมจะไม่สนใจชอบแชทอะไรกันนะ เอ้ย โอเค ว
ฝนดาวตัก
นนี้เราจะมาดูกันนะครับผมจะกลายเป็นตัวอะไร
ทำไมไม่ต้องตกเกาะนี้ว่าไม่อยากอยู่เกาะนี้
เอาฝนดาวตกค่ะฝนดาวตก โอเคอยู่ที่อื่นดีกว่า ตรงนั้นไม่ปลอดภัยวะ
ชมด้วยชมด้วย มีคนมีที่ปลอดภัย
ตรงนั้นไงน่าจะปลอดภัยอยู่ตรงไรกาด
รายการอยู่รายการปลอดภัยอยู่ เกือบแล้วผม
ปุ๊
โอ้โดนมีฝนดาวตกตกใส่คนไทย
เอา เฮ้ย
ผมว่าจะเปลี่ยนแมปนะ ใช่
ออกเกมแม่งเลย ก็เล่นเล่นก็แค่เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมเล่น ไป
เกมนี้มันเกมที่ดีมากเลย
RETRO Studio อันนี้ชื่อจริงอ่ะ
RETRO Studio
โอเคกลับมาแล้ว หาแบบอื่นเล่นดีกว่า
เริ่มแบบเลยครับ หรือเอาออบบี้ไหม
ป๊อปปี้ไหมไม่เอาดีกว่า เห็นไหมตังมันจะสามารถเพิ่มได้ตรง login นะ
หรือจะเอา ฟอร์ซาเคนเหรอ
เอาเล่นอะไรดี Grow Garden Grow Garden
โกการเล่นโกการเล่น โกการเล่นโกการเล่นเกมนี้ดูนะ
เออมัน Grow Garden ด้วยว่ะ เออมา มันไม่รีบเข้า <laughs> ไม่เป็นไร อูอีอา โอเคผมเข้าเกมแล้วเลยฮะมีคนมี candy เต็มเลย
เฮ้ยใครควบคุม้ระแบบอะไรนะ
โอ เอ้ยมีใครด้วยมีใครด้วย การควบคุมก็เหมือนคอมเหมือนในคอมเลยนะ
ว้าวได้ด้วย
ในช็อปมีอะไรบ้างพี่มีแครอทมีแครอทมีโอ้
มีอะไรบ้าง
ขอบผลไม้น้อยอยู่ก็ นะเอ้าแม่มบักแห่ เกมบักกับ ช่วยด้วยเกมบัก คุณผู้ชมผมด้วยเกมมันบัก
ผมค่อนข้างแหลกอะนะ
โอ้แหลก สุดยอดเลย เอื้อ แครอทด้วย แครอทมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็
นี่มีไซโด
ไอ้คนขายแล้วเราขายยังไงผมไม่รู้ เดี๋ยวค่อยน่าจะรู้แหละอันนี้เป็นอ๋อ
ที่แปด
อันนี้เป็นร้านแบตเหรอ อ๋อ อ๋อต้องซื้อแครอทมาปลูกเยอะๆเลยสินะ ถึงจะได้แบบเนี้ยเป็น แบบแครอทกิน
เฮ้ยดีวะ
แล้วก็ราแครอทซิด หวังว่ามันจะติดสถานะอะไรเลยนะเอาไม่ติดไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรเอ๊ะ
โอ้ยพี่สนุกพี่
เนาะ ข้างแรงมันจะโตอ่ะ เอ้ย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 มันโตแล้วเย้ แค่ติดโกด้วยแครอทโก
แครอทโก้
แพลติเนียมโกแครอทโก
โอ้ดีมากเลยคุณผู้ชมดูดิแครอทติดโกด้วย
ติด โก โอเคผมรู้แหละขายยังไง
ขายไงวะ
เพราะว่าจะไม่แพงหรอกมั้งของไม่น่าแพงหรอก2,600 2,460 2,450
เบิร์วะ
เอาจริงดิพี่ โอ้ โห
ดูดิผมรู้สึกว่า
พี่
โกมากเลย
พี่เอาแครอทไปทำอะไรเนี่ยพี่โอ้โห แครอทไปทำอะไร2,000เลยก็ได้ ผมซื้อแอปเปิลเลยกว่า อูอีอูอูอีอา
เอ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิ
แอปเปิลแอปเปิลโตยังวะ รีบโตดิ
ล ต้นแอปเปิล
อูอีอา
เชอรี่บลอสซัมด้วยเหรอ
โอ้ แอปเปิลที่นี่โตจากข้างบนลงข้างล่าง จริง
เชอรี่บลอสซัมมาจากไหน
จริง ครั้งแรกเลยนะเกมนี้แต่ก็ ดีนะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมคือก็จะยินเสียงนะผม
โอ้เราทะลุแครอทเลย
แต่ว่าไปเรียนรู้ก็ดี
เดี๋ยวเราทะลุต้นไม้ด้วยตอนที่ยังไม่โต ไปบุกสวนคนข้างๆเอ้ยโตแล้วโตแล้ว
โต ได้ ดูดิ
โตแล้ว
มันให้บรรยากาศว่ามันโตได้
โตแล้วเย่เย่เย่โตแล้วโตแล้ว ดูหน่อยสิ
ก็
เอ้ามันไม่ดูอ่ะลืมแปะผิดตัวไม่โต ยังงงอยู่อ๋อตอนแรกไม่เข้าใจ เอ้ยเสร็จแล้วมันโตแล้วโตแล้วเย่ เราผลไม้ออก
แต่ว่าเราเหลือ3ต้นไปขาย
แหลก แต่เอ้ยได้ไงได้ไง
ไง
เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันกลับด้านวะ
ทำไมเราตัดได้
มันกลับด้านทำไมมันกลับด้านพี่ แอปเปิลกลับด้านพี่ เอ้ยพี่ไปสงสัยเลยกับแอปเปิลกลับด้านพี่มันกลับด้าน
โอ้ โว้ แพงอยู่เนี่ยเอ้ย คุณผู้ชมครับ
โอเค
จบแค่นี้ รายการ Retro Bot กับ
ต่อไป ผมจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
พิธีกรของเรา คุณแจนสุดารัตน์ทิกกิ๊กติ๊กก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 ิ๊ก
บาย ไม่ดีได้จบแล้วได้จบ
ครับโอเคผมลืมบอกชื่อตัวละครมันคือแจนสุดารัตน์กิ๊กกิ๊กติ๊กกิ๊กกิ๊ก
ขอได้เลย โอเค จบคลิปแล้ว